ดูรถไปกับเฟิร์น Ep.1 ค่ะ สวัสดีค่ะเฟิร์นนะคะ จากรถมือสอง ทีอาร์คาร์ค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูรถ Hybrid ที่ ทีอาร์คาร์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเรามีรถ Hybrid ให้เลือกเยอะมากประมาณ 30 คันได้เลย แต่วันนี้พามาแบบว่าดูโฉบๆเนาะมีตั้งแต่ Altis Nissan Kicks Honda Accord แล้วก็ Toyota Camry นะคะ แล้วก็มี Luxury ด้วยอีกต่างหาก วันนี้นะคะ เราจะมาแบบพาไปดูเลยผ่อนเริ่มต้นนะคะ 8,000 เท่านั้น เพราะงั้นเราไปดูคันแรกกันเลย คันแรกนะคะเป็น Toyota Altis Hybrid นะคะ ปี 2019 ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาท คันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆ เพราะว่าความจริงแล้วประมาณ 20 กว่าโลลิตรได้เลย เรียกว่าความจริงอะปกติของเขาอะก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะ แต่ยิ่งเป็นไฮบริดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้านหน้านะคะ ก็ดูโฉบเฉี่ยวมากเลยเนาะ แล้วก็โลโก้ไฮบริดแน่นอนต้องเป็นสีฟ้า ข้างหน้าของเขาอือหือก็เป็นสีฟ้าสวยงามมากๆ ทรงอะไรของเขาไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะเพราะสวยอยู่แล้วไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่ามีอะไรกันบ้าง ระหว่างเดินนะคะ ก็สะดุดตาไปกับยางของเขาเลยค่ะ เป็นยาง Bridgestone ปี 2024 เรียกได้ว่ายางก็ใหม่มากๆเลย ข้างในของเขานะคะบอกเลยว่ามีโหมด EV โหมดมาให้เราด้วย แล้วที่สำคัญนะคะมีเบรกโฮมาให้อีกต่างหาก เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของเรากันบ้างนะคะ ข้างในนะคะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะแล้วก็มีแอร์ให้ถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันเลย ต่อไปนะคะเป็น Nissan Kicks ค่ะ คันนี้ความจริงแล้วเป็นระบบ e-power นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาท ผ่อนประมาณ 8,000 บาท คันนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าดีไซน์ของเขาก็ดูสวยหรูมากเลยนะคะ ความจริงต้องบอกเลยว่าเหมาะกับวัยรุ่นมากๆ แล้วคันนี้นะคะ ไมล์ก็ไม่ได้เยอะมากด้วยเช่นกัน เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง คันนี้ต้องบอกเลยนะว่าโอ้โหประหยัดน้ำมันสุดๆ เพราะว่า 27 โลลิตรกันเลยทีเดียว แล้วคือฟังก์ชันอะไรเขามาให้ค่อนข้างจัดเต็มนะคะ นี่หน้าจอทัชสกรีนของเขาก็มีมาให้นะคะ ความจริงคันนี้เป็นกล้อง 360 รอบคันด้วยอีกต่างหากนะคะ เบาะทุกอย่างของเขาค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ แล้วก็เกียร์ของเขานะคะ มีมาด้วยกัน 3 โหมดกันเลยทีเดียว คือโหมด EV พวกเนี้ยคือมีครบจบเลยนะคะ ฟังก์ชันต้องบอกว่าเขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ แล้วคือดีไซน์ข้างในสวยมาก พวงมาลัยก็multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูดีมากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็นั่งกว้างสบายมากค่ะ มีป้ายสคบด้วย นี่นะคะสายชาร์จอะไรเขาก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์กับใครหลาย ๆ คนมากนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องดีไซน์ฟังก์ชันหรืออะไรต่างๆเนี่ยดูดีมาก คือทรงของเขาเป็นทรงสูงเนาะแล้วก็แบบคือคนตัวเล็กก็สามารถแบบใช้ได้ เพราะหลายๆคนอ่ะก็จะชอบฟังก์ชันอะไรของเขาเนาะ นี่ด้านท้ายของเขา นี่กว้างมาก คือใครอาจจะคิดว่าแบบว่ามันอาจจะแบบคันเล็กเนาะใส่ของได้ไม่เยอะไม่จุใจ แต่ว่าความจริงแล้วอ่ะสามารถใส่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะได้ด้วยอีกต่างหาก นี่ถุงนิสสันเขายังมีมาให้เลย ต้องบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากจริงๆ กับคันนี้นะคะนิสสัน Kicks นะคะ ปี 2020 ค่ะ บอกเลยว่าราคาก็อย่างที่บอก 479,000 บาท ราคาเรียกว่าถูกใจหลายๆ คนมากๆ มาที่คันต่อไปค่ะ เป็น Honda Accord Hybrid นะคะ ปี 2019 คันนี้ราคา 829,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 14,000 คันนี้ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ด้านนอกคือสวยมาก คือวัยรุ่นน่าจะชอบมากๆเลย เพราะว่าดีไซน์ทรวดทรงอะไรของเขาดูแบบว่ามีความสปอร์ตมากเลยเนาะ แล้วคือความประหยัดน้ำมันของเขานะคะ อยู่ที่ประมาณ 18 โลลิตร เป็นไฮบริดเหมือนกันราคาอาจจะแบบขึ้นมานิดนึง แต่ว่าด้วยความดีไซน์อะไรฟังก์ชันของเขาก็คือต้องยอมให้เขาจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ข้างในของเขาก็คือสวยอยู่แล้ว เพราะว่าความเป็น Honda เนาะคือมีเอกลักษณ์ทุกอย่างเข้ามาเนี่ยเป็นสีดำตัดกับสีครีมนะคะ เรียกว่าลงตัวสวยงามมากๆ แล้วคือของเขานะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว 2ตำแหน่งนะคะ ด้านฝั่งนี้ฝั่งคนขับกับคนนั่งเนาะ มีเบาะไอ้นี่เรียบร้อยแล้ว แล้วเสร็จแล้วมีโหมดของ Eco นะคะ แล้วก็ Sport แล้วก็ EV ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันมากๆ ฟังก์ชันทุกอย่างเขามาครบนะคะ หน้าจอทัชสกรีน พวงมาลัย multifunction คือครบจบคันเดียวเลย แล้วที่สำคัญนะคะ มี Memory Seat มาให้ด้วยสำหรับคนขับนะคะ มาถึง 2 ตำแหน่งกันเลยทีเดียว แล้วเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็คือตอบโจทย์เรื่องความนั่งสบายอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นรถระดับผู้บริหารเนาะ ก็จะมีแอร์มาให้ตรงกลางนะคะ 2 ตำแหน่ง มีที่ชาร์จไฟนะคะ มาให้อีก 2 ตำแหน่ง ความเบาะนั่งสบายก็อย่างที่บอกว่านั่งสบายแน่นอนค่ะ มีม่านให้มาครบเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ด้านหลังท้ายของเขาค่ะ มีเซ็นเซอร์แน่นอน เพราะว่าเนี่ยเรื่องความปลอดภัยของเขาเนาะคือปลอดภัยแน่นอนหายห่วง นี่มาถึงกี่ตำแหน่งนะสวยงามมากๆ คันต่อไปนะคะเป็น Toyota Camry Hybrid นะคะ คันนี้เป็นปี 2019 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 759,000 บาทนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์แบบว่าคู่หูคู่ใจคนไทยเนาะ เพราะว่าคือศูนย์บริการเขาแบบว่าครบจบมีทุกที่แบบว่าแทบจะแบบทุกที่เลยทุกจังหวัดเลย นี่ด้านหน้าของเขาดูสวยงามมากๆนะคะ กระจังหน้าอะไรของเขาดูดีหมดทุกอย่างเลย แล้วคันนี้ประมาณ 20 โลลิตรนะคะ โอ้โห ไปดูบ้านด้านในกันบ้าง ด้านในจะเป็นยังไง คือต้องบอกว่า Toyota เขาให้มากับฟังก์ชันเนาะ ฟังก์ชันของเขาเยอะมากๆ นี่เข้ามาข้างในนะ เห็นเลย อย่างแรกนะคะ มีซันรูฟคันนี้มีซันรูฟมาให้แล้ว แล้วคือข้างในนะคะ นี่จอทุกอย่างคือครบถ้วนมากๆ สวยมาก แล้วก็มีโหมดหลายโหมดมาก Eco Normal Sport EV Mode Brake Hold อะไรมาให้หมดทุกอย่างนะคะ ข้างในของเขาต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆนะ นี่พลาสติกยังอยู่อยู่เลย แล้วเบาะข้างหน้าของเขานะคะ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าด้านหลังจะเป็นยังไงนะแอบเห็นแป๊บหนึ่งคือ เห็นว่าแบบมี Memory Seat ด้วย โอ้โห สวยสวย แล้วตรงกลางของเขานะคะ ก็มีช่องชาร์จมาให้นะคะ มีแอร์มาให้เรียบร้อยแล้วคือเบาะ คือเรื่องความเป็น Camry เนาะคือเบาะที่นั่งเขาอะค่อนข้างครบอยู่แหละ แถมที่สำคัญนะ คันนี้ค่ะ เป็นกล้อง 360 องศากันเลยทีเดียว ด้านหน้าด้านหลังคือมีกล้องมีเซ็นเซอร์ครบจบคันเดียวเลยค่ะ เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับคันนี้นะคะ Toyota Camry Hybrid นะคะ ฝากไว้อีกครั้งนะคะ ราคา 759,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 13,000 เท่านั้น คันต่อไปนะคะเป็น Camry Hybrid Luxury นะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้พิเศษสุดๆ เพราะว่าฟังก์ชันเขามาแบบจัดเต็มสุดๆ ไม่ว่าจะเรื่องแบบว่ามีกล้อง 360 หลังคาซันรูฟหรือว่าฟังก์ชันด้านในต่างๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหพรีเมียมมากๆตามชื่อของเขาเลย คันนี้นะคะ ราคา 89,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 14,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้แบบว่าดีไซน์ด้านนอกอ่ะอาจจะคล้ายกับพรีเมียมเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่ามีจุดเด่นที่ภายในนะคะ ที่ทำให้ราคาต่างกัน คันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะว่าอาจจะประมาณ 20 โลลิตรเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไร คือข้างในคือแบบว่าฟังก์ชันเขาล้ำมาก ล้ำแบบ นี่เข้ามานะคะ บอกเลยว่า JBL ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลำโพง JBL แล้วก็เนี่ยหน้าจอต่างๆของเขานะคะ มีความพรีเมียมมากๆ แล้วคือทุกอย่างอาจจะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้มีความพิเศษก็คือสามารถปรับระดับอุณหภูมิของเบาะได้ ทั้งเบาะคนนั่งแล้วก็คนขับแล้วก็คนนั่งข้างๆนะคะ คือจะมีความแบบว่ามีแอร์เย็นอยู่เนี่ย นั่งอย่างเงี้ยเย็นมากเลย คือตอบโจทย์มากเพราะว่าเมืองไทยอากาศค่อนข้างร้อนเนาะ คือดีมาก อ่ะ ปิดชั้นหน่อย โหมดอะไรของเขาก็มีมาให้ครบเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่เคยบอกไปเลย แล้วก็มีการตัดแสงด้านหลังด้วยนะคะ ตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็คือมีความพิเศษเหมือนกัน คือหลายๆ คนอาจจะแบบว่า เอ๊ะ จะพิเศษอะไรขนาดนั้น เพราะว่าราคาเขาต่างกันใช่ไหม แต่ว่าด้านหลังของเขาดูภายในเนี่ย อาจจะคิดว่า เอ้ย ก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าเนี่ย ตรงนี้ก็มีแอร์ มีที่ชาร์จอะไรมาให้ปกติใช่ไหมคะ แต่ที่พิเศษของเขาคือตรงนี้ นี่เลย ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเปิดมาเนี่ย คือสามารถเบาะของเขานะคะ ด้านหลังเนี่ย ก็จะมีการปรับขยับได้นะคะ คือรับรองสรีระให้มากขึ้น เพราะปกติจะเป็นแค่คนนั่งเนาะกับคนขับที่แบบ เขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือ support คนที่นั่งข้างหลังด้วย แล้วก็จะมีการแบบปรับแอร์นะคะ ปรับได้เลยด้านนี้ คือปกติก็ต้องเป็นคนข้างหน้าอย่างที่เขาปรับให้เนาะ ไม่ก็แอร์ตรงนี้ที่เราแบบต้องปรับเอง แต่อันนี้คือแบบสะดวกสบายมากๆ แล้วก็มีการทำม่านด้านหลังได้ด้วยนะคะ นี่ขึ้นลงได้ โอ้โห คุ้มค่ามาก ตรงนี้ก็สามารถแบบว่าเพิ่มเสียงเพลงอะไรนี้ได้ด้วยนะคะ โห ตอบโจทย์เนาะ ดูดีมาก เนี่ยแหละความพรีเมียมของเขา ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะคะ นะ คันนี้นะคะอย่างที่บอกเนาะ ราคา 89,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 14,000 เท่านั้น กล้องรอบคันเนาะ เซ็นเซอร์อะไรมีให้ครบจบคันเดียวเลย เนี่ยสวยงามมากๆ ก็วันนี้นะคะก็ขอฝากไว้นะคะกับ Hybrid เนาะของที่ ทีอาร์คา อันนี้คือมาเปิดพาชมแบบว่าเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าความจริงแล้ว Hybrid ที่ ทีอาร์คา มีประมาณ 30 กว่าคันกันเลยทีเดียว อาจจะไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นเนาะ ก็ของเรานะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ ติดกับศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ เปิดทุกวันทำการ 8:30 ถึง 5:30 นะคะ ใครสนใจคันไหนนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ได้เลยค่ะ คิดถึงรถมือสอง คิดถึง ทีอาร์คา นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ